สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆนะคะ ตอนเย็นนะ เวลาเมืองไทยอาจจะเป็นช่วงเย็นใช่ไหมคะ คือที่นี่คือที่เกาหลีใต้นะคะ ก็น่าจะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มได้นะคะ ก็อาจจะประมาณนั้นนะคะ วันนี้นะคะรู้สึกว่าอยากจะมาให้เคล็ดลับดีๆนะคะ กับคนที่นะคะเป็นเพื่อนๆทาง Facebook นะคะ หรือว่าทุกคนกำลังทำมาค้าขายกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้มีแรงบันดาลใจนะคะว่าจริงๆอ่ะเรามีเคล็ดลับเกี่ยวกับการค้าขายนะ เราใช้มาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันอยู่ในจิตวิญญาณของเราด้วย แล้วมันมาจากประสบการณ์โดยตรงของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่ามันสำคัญนะ สิ่งที่เรามีตรงนั้นน่ะ แล้วเราประสบความสำเร็จแล้วเรา มันอยู่ในทัศนคติของเราไปเลย และก็วันนี้นะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันหนึ่งอาวุธลับที่ไม่ว่าคุณจะขายอะไรคุณก็ขายได้ขายปังนะคะ อันนี้เชื่อว่าถ้าทุกคนนะทำตามที่จะบอกวันนี้นะคะ คุณเอาสินค้าอะไรมาก็ตามมาคุณขายได้หมดเลยนะคะ แล้วคุณจะยิ่งมีความสุขกับการที่คุณมีทัศนคติที่วันนี้จะมาบอกนะคะ ว่าต้องมีอาวุธลับอะไรนะหนึ่งอย่างที่วันนี้อยากจะบอกนะคะ แล้วคุณจะขายได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอทักมีใครเข้ามาทักกันได้นะ วันนี้ก็รู้สึกว่าอาจจะมีเวลาไม่มากนะคะ เพราะว่าส่วนตัวกำลังเป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ ถ้าลูกงอแงนิดนึงอาจจะต้องรีบไลฟ์นะคะ โอเควันนี้นะคะ ยังไงก็อยากจะไลฟ์ฝากเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่านะคะ ใช้นะคะ ตรงนี้นะ เป็นหูฟังที่ไม่ไร้สายนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วฟังแล้วแบบได้ยินเสียงชัดเจนหรือว่าไม่ชัดยังไงก็บอกได้นะคะ จะได้รีบปรับไลฟ์นี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวให้หนึ่งอาวุธลับเลยแล้วกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวไลฟ์ไม่นาน เดี๋ยวต้องไปทำหน้าที่ดูแลเด็กๆนะคะ โอเค สิ่งหนึ่งที่ตัวครูยุรานะคะ ติดตามในเพจครูยุราอาจารย์ที่แท้จริง The Divine Principle Expert หลักการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้เป็นเพจส่วนตัวนะคะ แต่อันนี้คือมาไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะนะคะ โอเคหนึ่งอาวุธลับที่อยากจะบอกนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆใน Facebook จะขายอะไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก เพราะว่ามันมาจากประสบการณ์โดยตรงนะคะ คือการที่ เรารักและก็รวมเป็นหนึ่งกับสินค้าของเรานะคะ แล้ว how to อย่างไรนะคะ การที่เรารักแล้วก็รวมเป็นหนึ่งกับสินค้าของเรานะคะ ทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้า เรามีทัศนคติแห่งการที่เราให้ความเคารพและก็เห็นคุณค่านะในสินค้าที่มันมีในมือของเราเนี่ยนะคะ คือจากประสบการณ์ของตัวเองนี้นะคะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่า เราแบบขายแบบออฟไลน์ใช่ไหมคะ อาจจะไม่เหมือนออนไลน์นะ ย้อนไปในประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ คือตอนนั้นเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีออนไลน์แบบนี้นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องแบบขายแบบออฟไลน์ คือเจอตัวต่อตัวอย่างนี้นะคะ การที่เรารักแล้วก็รวมเป็นหนึ่งกับสินค้านะคะ คือ ใน ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยนะเราต้องรู้สึกว่าเราอยากจะ ให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นสื่อกลาง เป็น อันนี้คือพูดถึงทัศนคตินะคะ ให้เขาเป็นสื่อกลางนะ ให้นำพาซึ่ง โชคลาภ สิ่งที่ดีงามมากมายโดยผ่านสินค้าของเราเนี่ยไปสู่ลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าได้รับแต่สิ่งดีๆนะจากสินค้าของเรา นะคะ แล้วก็ ถ้าเราจะบอกอีกคำคือการอธิษฐานหรือว่าการนึกการคิดอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือภาษาแบบนี้นะคะ เราต้องนึกต้องคิดต้องอธิษฐานให้กับสินค้าของเราอยู่เสมอว่าขอให้เขาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเราเพื่อที่จะไปส่งต่อ การแก้ปัญหาให้กับลูกค้าที่เขาอาจจะเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับอย่างเช่น เราขายครีมอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นฝ้าเป็นกระอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องหาสินค้าเตรียมสินค้าที่ตรงกับปัญหาของลูกค้าไปส่งต่อสิ่งนั้นให้กับลูกค้าของเรา อันนี้คือคุณค่านะคะ ที่เราต้องนึกอยู่เสมอว่าสินค้าของเราต้องส่งมอบคุณค่าและแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของเราจริงๆนะคะ แล้ว สิ่งภายนอกองค์ประกอบมากมายก็สำคัญนะคะ อย่างเรื่องแพ็กเกจหรือว่าหีบห่อ ที่สินค้าของเราเป็นบรรจุภัณฑ์อย่างนี้นะคะ ต้องดูแบบมีคุณค่า ไม่ดูแบบเป็นห่อที่แบบยับยุยี่หรือว่าอะไร คือมันเหมือนกับเราถ้าเราดูแลดีๆ แพ็คดีๆ จัดส่งดีๆนี้นะคะ ดูแลนะการแพ็กเกจดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สัมผัสถึงการเอาใจใส่ของเรา แล้วก็รู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีคุณค่าไปในตัวของมันด้วย อันนี้ค่ะ จริงๆมันคือรายละเอียดปลีกย่อยๆนะว่าเราจะทำยังไงที่เราจะ ขายสินค้าของเราด้วยความรักแล้วก็รวมเป็นหนึ่งนะคะ และที่สำคัญนะ อันนี้คือคีย์สำคัญอีกคีย์หนึ่งนะคะ คือการที่เราเนี่ย ต้อง เป็นแบบว่าเป็นผู้บริโภคอุปโภคนะใช้กินใช้เองกินเองแล้ว มีประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็ส่งต่อด้วยความจริงใจนะคะนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญถ้าเราเป็นลูกค้าใช่ไหมคะเราเห็นง่ายๆอ่ะเวลาเราเห็นโพสต์สินค้าอะไรเนี่ย มันจะมีความรู้สึกอะค่ะว่า คนที่ขายอะเขาใช้จริงหรือเปล่าหรือแค่เอารูปมาโพสต์ บอกคุณสมบัติต่างๆนานาก็ว่าไปนะคะแต่ไม่ได้ใช้จริงเลยนะคะ แต่ คือลูกค้าเขาก็จะมีสัมผัสตรงนั้นได้นะคะเพราะว่า เวลาที่เราส่งพลังงานดีๆให้กับสินค้าของเรารักรวมเป็นหนึ่งกับสินค้าแล้วก็รู้สึกว่า เรามีประสบการณ์จริงเราได้กินได้ใช้เองนะคะ คลื่นพลังงานแบบนั้นประสบการณ์แบบนั้นนะมนุษย์เราเป็นมนุษย์แห่งคือเราทุกคนมีพลัง เรียกว่าพลังงานในตัวมีกระแสมีคลื่นนะที่มันส่งความรู้สึกนึกคิดหรือว่าสัมผัสแบบนี้ถึงกันและกันได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้เราทำ แบบนี้ที่อย่างที่ครูอธิบายนะคะ แล้วลูกค้าของเราอ่ะเขาสัมผัสได้แน่นอนว่าเราใช้กินใช้เองกินเองอย่างเงี้ยนะคะเรารักสินค้าของเราจริงๆเราขายมันด้วยหัวใจที่อยากจะส่งมอบคุณค่าจริงไปสู่ลูกค้าอย่างนี้นะคะอันนี้คือเขียนมากๆค่ะ ตลอด คือครูเป็นคนที่ชอบค้าขายส่วนตัวเป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคือก็รู้สึกว่าชอบค้าขายบ้านก็ทำมาค้าขายนะคะและที่สำคัญพอ โตมาหน่อยยิ่งมีประสบการณ์การขายแบบ คือมันมีประสบการณ์โดยตรงเยอะมากนี่นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นที่สำคัญที่ทำให้เรารักการขายแล้วครูบอกเลยว่า มันคืออาวุธลับหนึ่งอาวุธที่อยากจะส่งให้ทุกคนที่ทำมาค้าขายกันเอาไปใช้นะคะ เอ้าไกลศักดิ์สวัสดีอ๋อสวัสดีไกลศักดิ์สบายดีบอ อ๋ออันนี้ ไม่ได้เจอกันนานนะตั้งแต่จบม.6 ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็ปาไปอายุ30กว่ากันแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกตัวเลขตรงนะเดี๋ยวคนจะเอาไปซื้อหวยใช่ไหม <laughs> โอเควันนี้นะคะอาจจะไม่ได้ไลฟ์นานนะคะอย่างเช่น ถามว่าถ้าตัวครูขายของอย่างเงี้ยค่ะแน่ครูเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ ต้องทำมาค้าขายอยู่แล้วนะคะ คือส่วนตัวนะค้าขาย นะคะก็คืออย่างที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่า เราอาจจะมีสินค้าดีๆเยอะแยะแหละแต่ถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์เองมันจะอธิบายได้ยากอย่างเช่น ตัวนี้นะคะ เนี่ยทิชชู่เปียกนะทิชชู่เปียกเป็นทิชชู่ที่แบบตัวนี้ครูชอบมากๆนะคะเพราะว่าคือบางครั้งอ่ะเราไม่ต้องไปรู้หรอกว่ามันผลิตจากอะไรมี สาร ส่วนประกอบอะไรยังไงอย่างนี้นะคะไม่ต้องไปจำทุกอย่างก็ได้นะคะแต่ถ้าเราใช้จริงนะเราจะบอกได้ว่า ความรู้สึกแบบนั้นเป็นยังไงเวลาที่เราได้ใช้สินค้าที่เรารักแล้วก็เรา อุปโภคบริโภคเองเราใช้จริงแล้วลูกค้าก็จะรู้ว่าอ๋อ เขาจริงใจนะเขาใช้เอง อะไรเองประสบการณ์เองเงี้ยค่ะซึ่งทิชชู่ตัวนี้นะแบบคือประสบการณ์ส่วนตัวนะแน่นอนแหละกรรมวิธีเขาอาจจะมีรายละเอียดเยอะนะอาจจะทำด้วยกระบวนการกลั่นด้วย6ขั้นตอนในการทำทิชชู่เปียกนี้นะคะแล้วก็แบบใช้แล้วรู้สึกสบายรู้สึกสะอาดอย่างนี้นะแล้วก็ เบบีนะยิ่งใช้ก็ยิ่งรู้สึกสบายใจเพราะว่าตัวครูเองมีลูกอ่อนอย่างนี้นะคะก็จะใช้เช็ด ทำความสะอาดให้เด็กแล้วเขาจะรู้สึกแบบ ผิวเขามันจะรู้สึกปลอดภัยจากสารเคมีด้วยเพราะว่านี่ มันเป็นการ ผลิตที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า เด็กๆก็ใช้ได้นะคะปลอดภัยจากพวกอย่างนั้น สารตกค้างนะคะ โอเค เพราะมันมาจากน้ำมันลาเวนเดอร์นะคะมาจากน้ำมันพวกนั้นนะคะแล้วรู้สึกว่า หนานุ่มนะคะเวลาใช้แล้วรู้สึกแบบมันหนานุ่มมันสัมผัสง่ายอันนี้ประสบการณ์โดยตรงนะคะเวลาที่เราใช้เอง แล้วเราบอกต่อสินค้าของเราเองเนี่ยค่ะคุณขายอะไรก็ได้คุณขายได้หมดเลยนะคะอันนี้ เอาไปทำดูนะคะอันนี้แบบบอกวิธีทัศนคติแล้วก็ทำอย่างไรให้เราเอาไปปฏิบัติกันนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเนื้อยังไงก็ตรงนี้นะเนี่ย อันนี้ ถ้าใน มันจะมี70แผ่นนะถ้าในแพ็คหนึ่งมันจะมี8แพ็คมีจะมี8ห่อนะคะ ในห่อหนึ่งจะมี70แผ่นมีกล่องเนี่ยมี8ห่อนะคะเวลาที่เราได้สัมผัสอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย หนามากพื้นหนามากแล้วก็นุ่มนะเนี่ยชุ่มไปด้วยแบบน้ำที่มันกลั่นด้วย6ขั้นตอนในการทำนะคะเวลาเราเช็ดเราถูอย่างเงี้ย มันรู้สึกสะอาดมันรู้สึกอ่อนโยนจากน้ำมันลาเวนเดอร์อย่างเงี้ย รู้สึก เนี่ยมันรู้สึก อ่อนโยนอะเวลาที่เราสัมผัสแล้วมันอ่อนโยนมันรู้สึกว่าใช้แล้วปลอดภัยนะเด็กๆใช้ก็ยิ่งดีเลยนะคะเพราะว่าทิชชู่เปียกบางทีก็มีแบบสารเคมีหรือว่ามีสารบางอย่างที่อาจจะ ไม่ค่อยปลอดภัยกับเด็กๆอาจจะมีแอลกอฮอล์มีอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือ ประสบการณ์ตรงใช้จริงใช้เองนะคะแล้วก็ใช้ประจำด้วยนะคะโอเคขายอะไรก็ปังนะถ้าคุณรักแล้วก็รวมเป็นหนึ่งกับสินค้านะคะวันนี้มาส่งต่อนะหนึ่งอาวุธลับขายอะไรก็ปังนะคะด้วยการรักแล้วก็รวมเป็นหนึ่งกับสินค้าของคุณนะคะขายอะไรก็ขายไปเถอะค่ะขายแล้วมีรายได้ใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันกับ ไลฟ์ในการแบ่งปันครั้งต่อๆไปนะคะวันนี้รู้สึกมีความสุขที่ได้มาแบ่งปันนะคะเจอกันไลฟ์หน้าแล้วกันนะนะคะคำซามีดาขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย